สวัสดีครับเพื่อนครับ มโนกนักเล่าข่าวครับ มีอะไรดีๆก็จะเก็บมาเล่าเพื่อนฟังฮะวันนี้พอดี อ่าน้องผมอะนะ วันนี้วันเสาร์ โทรมาสนทนาธรรมกับผมนะถามผมเรื่อง ตู้ห่าว นะครับ ที่ผม เล่าข่าวไป วันนั้นที่ว่าตู้ห่าว ศาล ชั้นต้นนี่ยกฟ้องฮะยกฟ้อง ว่าไม่มีความผิด เพราะว่าหลักฐานเนี่ย หลักฐานมันอ่อนนะฮะ ยกฟ้องทั้งหมด สิบเก้า คนครับเพื่อน สิบเก้า คน แต่ว่า หก คนนี่โดนนะ หก คนเนี่ยโดน ข้อหายาเสพติดครับ จำคุก ยี่สิบเอ็ด ปี สี่ เดือนครับ แล้วก็ ยี่สิบแปด ปี สิบสอง เดือนครับ ปรับอีกคนละ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกพันหกร้อยหกสิบหก บาทครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ปรับ สองล้านหกแสน บาทครับ ข้อหายาเสพติดนะ แล้วก็ ลักลอบเปิดสถานบันเทิงนะครับ โดยไม่รับอนุญาตนะครับ อาอาคารจิ้นหลินนะเพื่อน เขตสาทรนะ ตอนนั้นตำรวจเป็นร้อยๆนายไปจับอาคารจิ้นหลิน พวกทัวร์ศูนย์เหรียญจะมา ชาวจีนชาวต่างชาติมาเที่ยวเพียบเลย เป็นอาคารใหญ่โตมากแล้วก็เป็นผับเป็น นู่นนี่นั่นค้ายาเสพติดนู่นนี่โอ้โหอลังการงานสร้างไปไปขุดข่าวเก่าๆดูฮะ อืม แต่ว่ายกฟ้อง นายตู้ห่าวเนี่ยชื่อไทยก็คือนายชัยนันท์ กัญชายานนท์นะครับหรือตู้ห่าวนะครับตู้ห่าว น้องมันถามผมพี่ มันเป็นใครวะทำไมมันใหญ่โตวะโหฬารทำไมเส้นมันใหญ่ขนาดนี้นู่นนี่นั่นเล่าผมฟังหน่อยดิ <laughs> ไอ้พวกนี้มันไม่ค่อยรู้ไงถามผม ในฐานะผมเป็นนักข่าวนะแล้วก็นักขุด นักขุดนักค้นนะผมก็เลยไปเสิร์ฟดู นายตู้ห่าวอะชัยนันเนี่ยนะอืมชื่อจีนชื่อตู้ห่าวจือ นะครับเป็นคนจีนแผ่นดินใหญ่เพื่อนเกิดที่เมืองเชียงไฮ้นะฮะ นครซัวเถามณฑลกวางตุ้งนะเป็นจีนแต้จิ๋วนะจีนแต้จิ๋วนะ เป็นนักธุรกิจชาวจีน ที่มาทำธุรกิจที่เมืองไทยนะฮะ เข้ามาเมืองไทยเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะฮะ ทำธุรกิจการท่องเที่ยวทำเป็นไกด์นำเที่ยวทูน ทัวร์ศูนย์เหรียญน่ะเพื่อนเคยได้ยินนะทัวร์ศูนย์เหรียญนะก็เนี่ยนายเนี่ยนายตู้ห่าวนี่แหละครับมาเข้ามา มาเมืองไทยตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเก้าหกครับ แล้วก็จับพลัดจับผลูยังไงไม่รู้ ทำไปทำมาทำทัวร์ศูนย์เหรียญจนร่ำจนรวยแล้วก็ จับพลัดจับผลู ได้มารู้จักหลานของท่าน หลานของท่านประชาพรหมนอกนะฮะอืมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ย ตู้ห่าวเนี่ยยังชื่อจีนอยู่นะ ชื่อจีนคืออ่า ไอ้ตู้ห่าวเจ๋ออยู่นะตอนนั้นน่ะนะ ก็จับพลัดจับผลูมารู้จักหลานของ อธิบดีกรมตำรวจเก่าอ่ะท่านประชาพรหมนอกนะ อธิบดีกรมตำรวจคนสุดท้ายนะนะครับก่อนจะมาเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนแรกก็คือเนี่ยท่านประชาพรหมนอกเนี่ย จับพลัดจับผลูนะมารู้จักหลานท่านประชาพรหมนอกฮะ หลานท่านประชาพรหมนอกคือพันตำรวจเอก วันธนารีนะครับนามกุลกรชายานนท์นะฮะก็มารู้จักกัน เพราะว่า พันตำรวจเอกวันธนารีเนี่ย เขา มีตำแหน่งนะมีตำแหน่งเกี่ยวกับอ่า เป็น ตำรวจอ่าเกี่ยวกับตำรวจการต่างประเทศนะเพื่อนเขาจะคุกคีกับ พวกต่างประเทศนะตำแหน่งเขานะ อืม คุกคีกับพวกต่างประเทศตำแหน่งเขาอะไรวะเดี๋ยวนะ ตำแหน่งเขา เกี่ยวกับ อ๋อเป็นผู้กำกับกองการต่างประเทศเออเมียตู้ห่าวเนี่ยนะ เป็นผู้กำกับกองการต่างประเทศเป็นหลานของพลตำรวจเอกประชาพรหมนอก อดีตอธิบดีกรมตำรวจนะครับแล้วก็เป็นเป็นอ่า ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนแรกฮะคือท่านประชานะ จับพลัดจับผลูเนี่ยตู้ห่าวก็เลยมาจีบกันมามา มาปิ้งกันกับอ่าอ่าชื่อเขาก็คือหนูนานะอืมหนูนาอืม พลตำรวจเอกหญิง วันธนาลีเนี่ยหนูนาหนูนา เขาทำเกี่ยวกับ กองการต่างประเทศไงก็เลยมาเจอตู้ห่าวเจอบ่อยว่าตู้ห่าวเนี่ยเขาทำธุรกิจระหว่างจีนกับไทยเอาทัวร์มาเอาทัวร์มาเอาทัวร์มา ทัวร์ทัวร์มานู่นนี่นั่นนะเขาเลยรู้จักกันก็เลยมา ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าก็ได้แต่งงานกัน แต่งไปแต่งมาหน่องแน่งหน่องแน่งก็เลยได้ ได้สัญชาติไทย แล้วก็ได้ชื่อไทยไทยครับชื่อไทยก็คือ นายชัยนันท์ ชื่อไทยนะนายชัยนันท์กรชายานนท์ก็เป็นนามสกุลของเมียเลยนะ กรชายานนะครับ ก็กลายเป็นคนสัญชาติไทยโดยสิ้นเชิง เส้นใหญ่มาก นะครับ เปลี่ยนสัญชาติเป็นคนไทยปุ๊บแกก็ทำมาหากินนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับพวกทัวร์พวก เอานักท่องเที่ยวจีนเข้ามาเนี่ยฮะ ฉายาเขานี่ครับเพื่อน สื่อจีนเนี่ยให้ฉายาเขาว่ายักษ์ใหญ่จีนโพ้นทะเลไทย ตู้ห่าวนะยักษ์ใหญ่จีนโพ้นทะเลไทย เป็นบุคคลระดับ ผู้นำ ของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะ ระดับบิ๊กบอสการท่องเที่ยวของไทยนะครับ แล้วก็มีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับนักการเมืองกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของประเทศไทยแลนด์นะครับ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาของหอการค้าจีนในไทยนะครับ ที่เขาแต่งงานเนี่ยแต่งงานเมื่อปี สองพันแปดนะฮะสองพันแปดก็คือ สองพันแปดแต่งงานสองพันแปดแต่ว่าได้สัญชาติมาปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะ ก็อย่างที่บอกอะ ได้เมียเป็นหลานของท่านประชาพรหมนอกนะ มันก็เลยโอเคอะเส้นใหญ่อันนี้ไม่ได้ว่าอะไรเรื่องจริงเส้นใหญ่จริง แต่เขาก็มีคดีเก่านะคดีเก่าเขาคือเขาตอนนั้นเขาทำทัวร์ศูนย์เหรียญ ที่ภูเก็ตนะมีเขามีสวนงูมีนู่นมีนี่มีนั่นนะฮะ แล้วก็มี มีคดีคดีหนึ่ง คดีเผา เผาสวนงูของภูเก็ตนะฮะ เผาสวนงูภูเก็ต แล้วก็มีมีพนักงานรักษาความปลอดภัยของสวนงูเนี่ย โดนตีหัว ตีหัวทุบหัวเละเลยฮะจนจนประสาทเสื่อมนะฮะ คดีนี้ก็ ก็มีคนซักทอดมา ว่าตู้ห่าวกับเมียเนี่ย กับเมียไอ้พันตำรวจไอ้ พันตำรวจเอกวันธนีไอ้หนูนาหนูนาเนี่ยเป็นคนบงการเพราะว่าเขาทำทัวร์ด้วยกันบงการ บงการมามาอัดรปภนะมันมีเรื่องกันไงมีเรื่องพิพาทเรื่องเกี่ยวกับทัวร์นี่แหละเอาทัวร์จีนมาลงอะไรเงี้ยก็เลยทะเลาะกัน ก็เลยมีการทำร้ายร่างกายกัน สู้คดีมา ประมาณห้าปีครับเอาไปมาอัยการฝั่งไม่สั่งไม่ฟ้องสั่งไม่ฟ้องแต่ผมได้ข่าว มีคนนินทามานะ นินทามาว่าโอ้หมดเงินไปประมาณสามสิบกว่าล้านเพื่อน คดีนี้ก็ยกฟ้องหมดไปสามสิบกว่าล้านอันนี้ข่าวลือนะไม่รู้จริงไม่จริงเท็จนะไม่ผมก็ไม่ได้ไม่ได้ว่านะได้ข่าวมานะครับ เออจะบอกให้ เขาได้นี่เขาได้สัญชาติเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดอืม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดอืม แต่แต่งงานเนี่ยแต่งงานเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าอืม แต่งงานห้าห้าได้สัญชาติปีห้าเจ็ดอืมเพราะว่าแต่งกับคนไทยใช่ไหมล่ะอืม แล้วก็ก็เป็นผู้บริจาค รายใหญ่ให้พรรคพลังประชารัฐเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับอืมโอเคอ่ะเป็นคนที่ ขาใหญ่ขาใหญ่ตู้ห่าวขาใหญ่ขาใหญ่มากนะฮะ ก็เลยเก็บมาเล่าให้เพื่อนเพราะว่าน้องมันถามว่า ลูกพี่ พี่มโนกตู้ห่าวมันเป็นใครวะทำไมมัน มัน ใหญ่ขนาดนี้ทำไมยกฟ้องอันนี้เป็นศาลขั้นต้นครับเพื่อน อ่ายกฟ้องนะแต่ว่ามันต้องมีศาลอีกศาลหนึ่งคือศาลอุทธรณ์นะฮะถ้าศาลอุทธรณ์ ยกฟ้องอีกก็ก็จบข่าวไทยรัฐนะครับตอนนี้ก็ต้องรอศาลอุทธรณ์อีกทีหนึ่งนะฮะ ก็นี่แหละครับที่มาที่ไปของนายตู้ห่าว ชัยนนท์กรชัยยานนท์นะครับ กับอ่าหนูนาหนูนาเมียเขานะ วันธนี กรชายานนท์เหมือนกันนะเออเป็น ตำแหน่งผู้กำกับกองการต่างประเทศนะครับก็ว่าไปครับเพื่อน ก็เก็บมาเล่าครับ ก็มี อย่างที่บอกอะสายสัมพันธ์กันเยอะแยะกับนักการเมืองกับตำรวจกับนู่นกับนี่กับนั่นก็ว่าไปครับเรื่องของเขาไม่เรื่องของผม ก็เก็บมาเล่าครับเป็นเกร็ดเล็กน้อยว่า ตู้ห่าวเป็นใคร ทำไมใหญ่จังโหไม่ใหญ่ได้ไงเพื่อนโห ไปดูตึกที่เขาจับเนี่ย อาคารจิ้นหลิงเนี่ยโอ้โหมหาศาลในเนื้อที่สอง เท่าไหร่วะ ถ้าผมจำไม่ผิดมันเกือบยี่สิบไร่นะเป็นอาคารใหญ่โตแล้วแบบโอ้โหอลังการงานสร้างมีห้องมีห้องคาราโอเกะมี มีเทคมีบาร์มีนู่นมีนี่ขายยงขายยากันโอ้โหเพียบหลักฐานเพียบขายยาน่ะ ที่บอกน่ะ ที่ โดนสั่งฟ้องไปหกคนน่ะโดนปรับ ไปคนละล้านเจ็ดกับสองล้านหก ติดคุกคนละยี่สิบปียี่สิบแปดปีเนี่ยนะหกคนนะ แต่ว่าตู้ห่าวกับ กับพรรคพวกสิบเก้าคนนี่ยกฟ้อง แต่ว่าก็ต้องรอศาลอุทธรณ์อีกศาลนึงนะเพื่อน อ่ะเก็บมาแล้วครับเพื่อน ออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับมโนกนักเล่าข่าวครับ คิดดีทำดีครับบุญรักษาครับ เส้นใหญ่ครับใหญ่จริงครับของแท้ของแท้ จีนเทา